โอเคครับ สวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสาธิตเมาส์ธรรมดาให้เป็นเมาส์มาโครนะครับ ก็ ลิงก์จะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ไปดาวน์โหลดเอาเองนะครับ จะมีวิธีทำให้พร้อมนะครับ ก็เมาส์มาโครบางคนสงสัยว่ามันคืออะไร ก็คือสับไวอะครับ มันจะสับของมันเองครับ ตัวอย่างก็คือดูนะครับ นี่คือลูกหมดนะฮะ <laughs> เนี่ยครับ ถ้าคนเล่นดีๆก็มันก็จะแบบสับเองนะครับ สับของมันเองครับ แต่อันนี้อัดคลิปไปด้วยนี่ไปด้วยฮะ พูดไปด้วยมันก็จะแหลกครับ ก็ไปโหลดเอากันตามสบายครับ ผมอัพไฟล์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีวิธีทำพร้อม ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ